สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอต่อเนื่องนะครับจากตัวที่เป็น วิดีโอ base flange นะครับ ก็เดี๋ยวตัวไฟล์นะครับที่จะใช้ประกอบกับวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีแนบเอาไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ตัวไฟล์นะครับจะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่าตัว BricsCAD ตัว base flange ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดเพื่อที่จะใช้ประกอบกับในส่วนของตัววิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวในส่วนของตัวไฟล์ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองมาดูกันนิดนึงนะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์พื้นฐานนะครับที่เป็นตัวโปรไฟล์ Sketch สอง ดี รวมถึงมีตัวคำสั่ง สาม ดี โผล่มาด้วยนิดหน่อยนะฮะ ตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นวิวแบบ Isometric นิดนึงนะครับ ให้ดูในชุดของคำสั่งที่อยู่ในหมวดหมู่ของ Create นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเห็นว่าถ้าเป็นตัว base flange จากวิดีโอคราวที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานคำสั่งการขึ้น base ชิ้นงานนะฮะ ถ้าเรามีตัวโปรไฟล์ที่เป็นแบบ สอง ดี แบบนี้ปุ๊บ เราใช้คำสั่ง base flange เราก็จะสามารถที่จะ ขึ้นโมเดล สาม มิติ ที่เป็นงาน sheet metal ที่เป็นแบบ base ได้เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวที่สองกันบ้างนะครับ ตัวที่สองก็คือการขึ้นในรูปแบบของ แบบ base flange อีกประเภทหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็น flange ในรูปแบบของ การขึ้นแบบเส้นเปิด การขึ้นแบบเส้นเปิดณที่นี้คือในรูปแบบของตัวนี้เลยนะฮะ เป็นแบบนี้ เส้นเป็นแบบนี้นะครับ แต่เราจะใช้คำสั่งอีกหนึ่งตัวในการขึ้นตัวโมเดลตัวนี้นะครับ ลักษณะของโปรไฟล์ที่เป็นแบบนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่งตัวหนึ่ง ในการขึ้นนะครับ คำสั่งตัวนี้ชื่อว่า extrude polyline เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นคำสั่งนี้จะต้องทำงานกับตัวโปรไฟล์ สอง ดี ที่เป็นแบบ polyline ของเรานั่นเองนะฮะ คำสั่งตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ผมเปิด quad นะครับ เวลาเราเมาส์ไปแตะที่ตรงบริเวณเส้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีคำสั่งตัวที่เป็นรูปแบบของตัว extrude polyline โชว์ขึ้นมาให้ด้วย แต่ถ้าเกิดเราถนัดกับการใช้ ribbon ด้านบนนะครับ ตัวคำสั่งของตัวที่ชื่อว่า extrude polyline ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กด drop down ลงมานิดนึงนะครับ เราก็จะเจอคำสั่งที่ชื่อว่า extrude polyline อยู่ตรงนี้เลย วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เรามีเส้นโปรไฟล์แบบนี้อยู่นะครับ ก็ไปที่คำสั่ง extrude polyline ได้เลย ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ถ้าเราเลือกแล้วปุ๊บ เขาจะให้เราเลือกในส่วนของตัวที่เป็นเส้น polyline หากเราเลือกได้แล้วปุ๊บคลิกซ้ายแบบนี้ เราจะสามารถดึงตัวชิ้นงานนะครับ หรือว่าตัวที่เป็น base นะครับ ดึงขึ้นมาได้เลย พร้อมกับกำหนดในส่วนของตัวที่เป็นความสูงได้ด้วยนะฮะ ตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมลองดึงขึ้นมาสักประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ สามารถพิมพ์ลงไปที่คีย์บอร์ดของเราได้เลยนะครับ แล้วก็ enter เราก็จะได้ชิ้นงานที่เป็นแบบ extrude แบบนี้ขึ้นมา จะแตกต่างกันเหมือนเดิมนะครับ แตกต่างกันกับคำสั่งที่อยู่ในหมวดหมู่ extrude ของ solid นะฮะ ตัวนี้คือเป็นรูปแบบของ sheet extrude ขึ้นมานะครับ ทีนี้สีที่ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ครับ เขาก็จะมีสีในรูปแบบของสีเหลือง สลับกันกับสีออกฟ้าๆนิดนึงนะครับ ถ้าเราเปิดตัวแท็บด้านซ้ายมือที่เรียกว่า Mechanical Browser นะครับ กดปุ่มนี้เปิดดูนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีรูปแบบของ flange ขึ้นมาให้เราอีกเยอะเลยนะครับ รูปแบบของ bend ต่างๆนะครับ นี่ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของ bend ในช่วงต่างๆ ที่บ่งบอกถึง หนึ่งเลยตัวที่เป็นองศาต่างๆนะครับ อันนี้องศา bend อยู่ที่สองนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก bend หนึ่ง อันนี้ radius อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เราสามารถเช็คได้นะครับ ตัวพารามิเตอร์เหล่านี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับค่าได้เช่นเดียวกันนะฮะ กรณีที่ขึ้นมาปุ๊บนะครับ อันนี้ผมลองจิ้มไปที่ bend สามแล้วกันนะครับ กรณีที่ขึ้นมานะครับ เขาจะมีค่า value ตรงนี้ให้เราปรับ เดี๋ยวเราลองปรับจากประมาณ เจ็ดสิบแปด เป็นสักประมาณ ห้าสิบ กด enter หนึ่งครั้งนะฮะ ตัว R เราสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ไม่ได้อ้างอิงกับตัวโปรไฟล์ สอง ดี ที่เราสร้างขึ้นมานะฮะ ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนตัวฟีเจอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเปิดขึ้นมาแล้ว เราไม่สามารถปรับตัว value ที่เป็น radius ตรงนี้ได้ ให้เราเปลี่ยน type ก่อนนะครับ เปลี่ยนให้เป็น absolute value โดยปกติอาจจะขึ้นมาเป็นในรูปแบบของ use global value แบบนี้จะไม่เปิดโอกาสให้เราเปลี่ยน R นะครับ มันเป็นเหมือนกับการขึ้นแบบปกติ เพราะฉะนั้นตรง type ที่เป็น radius นะครับ เลือกหัวข้อให้ถูกนะฮะ แล้วเราก็ปรับตัวนี้ให้เป็นแบบ absolute จากนั้นนะครับ เราถึงจะปรับตัวที่เป็น R ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะปรับเป็นแบบ เจ็ดสิบสอง เท่าเดิม อันนี้คือในส่วนของการปรับจากฟังก์ชันของ Mechanical Browser ที่ได้ชี้แจงไปในคลิปแรกนะครับของการใช้งานคำสั่ง Sheet Metal ในตัวโปรแกรม BricsCAD นั่นเองนะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ modify ตัวที่เป็นชิ้นงานเพิ่มเติมได้นะฮะ modify ณส่วนนี้เราจะ modify ตรงส่วนไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่น การลบขอบหรือการทำ fillet แน่นอนครับว่าชิ้นงานโมเดลเป็นแบบ สาม ดี Solid ทำให้เราสามารถทำงานควบคู่กันกับเครื่องมือที่อยู่ในรูปแบบของกลุ่ม Solid ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ถือว่าเป็นงานบน sheet metal เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้คือในเรื่องของตัวที่เป็น selection mode ด้านบนตัวนี้ครับ selection of edge ทำให้เราสามารถที่จะไปแตะบริเวณขอบชิ้นงานเพื่อทำการ fillet ได้เลย แบบนี้ผมจะลอง fillet นะครับ fillet ชิ้นงานเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้เราสามารถลบ R ได้เลยนะครับ พลิกโมเดลมาด้านล่าง แตะที่ขอบปุ๊บ เลือกคำสั่ง fillet อันนี้ผมใช้จาก quad นะครับ เราจะใช้จากด้านบนก็ได้นี่ครับ เราก็จะเป็นรูปแบบของ R ตัวนี้นะครับเราสามารถทำได้จากตัวโมเดลของที่ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ เป็นตัวโมเดลเดียวกันนะฮะนะครับอ่าอันนี้คือการขึ้นด้วยคำสั่งที่ชื่อว่า extrude polyline มีเส้น polyline อยู่ เป็นเส้นเปิดหรือเป็นเส้นปิดก็ได้นะครับ ใช้คำสั่งตัวที่ชื่อว่า sheet metal ตัวนี้ได้เลยฮะ extrude polyline นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว extrude polyline นะครับเขาก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ พอสมควรนะครับสำหรับการใช้งานประเภทนี้เวลาเรา modify ขึ้นมาแล้วปุ๊บ แน่นอนว่าเราต้องการอยากจะคลี่แบบ เพื่อมองดูในรูปแบบของตัวที่เป็น blank side หรือว่าการ modify โดยการใช้ชุดคำสั่งจากคำสั่ง draw มาใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะเจาะรูตรงบริเวณนี้นะครับ แบบนี้ ผมก็จะใช้คำสั่ง cycle นะครับ ตัวนี้ได้เลย ในการเลือกใช้ชิ้นงาน แต่ว่าเราจะต้องเปิดตัวที่เป็นโหมดของ Dynamic ยู ซี เอส ด้วยนะครับทำให้เขาสามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ จากตรงนี้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมก็จะไปเจาะรูเขานิดนึงนะครับ ไปที่วงกลมแบบนี้ แล้วก็เอาเมาส์มาแตะเห็นไหมครับ ตัว ยู ซี เอส จากตำแหน่งนี้นะครับ เวลาเราเปิด Dynamic ยู ซี เอส จะถูกย้ายมาตรงบริเวณผิวของชิ้นงานโมเดล สาม ดี Solid ทันที เพราะฉะนั้นหากเราต้องการที่จะทำการเจาะรูนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของพวก snap เหล่านี้ช่วยได้เช่นเดียวกันนะฮะ อย่างเช่นตัว snap to geometric center นะครับ ก็จะเป็นการวาดตรงบริเวณ center ตรงกลางของชิ้นงานที่มีความเป็นเหลี่ยม ตัวนี้ก็ดีไซน์ขึ้นมาได้นะครับ ลองดูนะครับ ลองเจาะรูสักประมาณอขออนุญาตเปลี่ยนเป็น diameter ขอสักประมาณ diameter เท่านี้ละกันนะครับนี่ฮะโหมดของ selection mode จึงเป็นโหมดสำคัญนะครับในการเลือกอย่างเช่นตัวนี้เราเปิดตัวที่เป็น boundary detection เอาไว้ทำให้เวลาเราเอาเมาส์มาแตะที่ตรงบริเวณผิวด้านนอกนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เขาก็จะ detect ผิวด้านนอกให้ แตะที่ผิวด้านในวงกลมก็จะ detect ผิวด้านในวงกลมให้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเราต้องการเจาะนะครับ เราสามารถไปที่คำสั่ง extrude ได้เลย extrude ปุ๊บ เจาะ cut นะครับ เขาก็จะทำการคัดแบบออกมาให้เราบน base ของชิ้นงาน Sheet Metal ให้เราทันที กรณีนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบหรือว่า modify ใดๆก็ตามนะครับ เขาก็จะอ้างอิง base flange ตามฟอร์มที่เราขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นหากถ้าเกิดเราทำการคลี่แบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการคลี่แบบนิดนึงนะครับ การคลี่แบบเนี่ยจะอยู่ที่คำสั่งใน ribbon ที่ชื่อว่า flatten ตัวนี้จะชื่อว่า unfold body นะครับ วิธีการใช้ก็ไปเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกซ้าย จากนั้นแบบนี้แปลว่าให้เราเลือกโมเดลนะครับ เราก็จะเลือกโมเดลก้อนชีตแบบนี้ เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะทำการคลี่ออกมาให้เราแบบ auto นะครับ การคลี่มาจะมีความหนาของชิ้นงานโชว์มาให้ มีระยะที่เป็น dimension โชว์มาให้ มีระยะพับที่เป็น R โชว์มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะใช้ในส่วนของการดูขนาดของ blank size ก่อนทำการพับได้เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ผมจะพยายามจะใช้คำสั่ง unfold body เรื่อยๆนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เพื่อที่จะได้คุ้นชินกับการหาตำแหน่งของชุดคำสั่งเขานั่นเองนะครับ ส่วนวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าคำสั่งของตัว extrude polyline ก็จะเป็นการขึ้นแบบเส้นเปิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายในรูปแบบอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดเรามีการสร้างเอาไว้ยกตัวอย่างเช่น ผมจะใช้คำสั่ง polyline ตัวนี้ในการสร้างโมเดลนะครับ แบบนี้เลย แล้วแต่เราดีไซน์นะครับปึ๊บประมาณนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าเวลาเราสร้างดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยฮะ เราไม่มีการใส่ R เลย ใส่ R นะตรงบริเวณจุดนี้เลยนะครับ ก็เป็นงานเหลี่ยมๆทั่วๆไป แต่พอขึ้นด้วยคำสั่งของตัว extrude polyline เมื่อไหร่นะครับ เขาจะมี R ให้เราทันที นั่นเป็นเหตุเพราะว่างาน sheet metal คืองานพับ งานพับจำเป็นต้องมี R นั่นเองนะครับ อันนี้ผมเลือกใช้จาก quad นะครับ เลือกแต่ที่ Profile เลือกมาที่โหมด Sheet Metal แล้วก็ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Extrude ตัวนี้ดึงเขาขึ้นมา เห็นไหมครับ ทุกจุดนะฮะที่เป็นสีเหลืองจะเป็น R ทั้งหมด เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ในแท็บของตัว Mechanical Browser จะมีรูปแบบของ Bend โชว์ขึ้นมาให้เราทุกจุดเลยนะครับ และถ้าเกิดโชว์ขึ้นมาแบบนี้เมื่อไหร่นะครับ ให้เราสังเกตที่ตรงบริเวณด้านล่างนะครับ ตรง Radius หากตัวนี้ยังใช้คำว่า use global value อยู่ ก็ให้เราเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบ absolute นะฮะ อันนี้ก็เราสามารถที่จะกำหนดตัวที่เป็น R ได้ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เป็น สอง อยู่แล้วนะครับ จากที่ขึ้นมาตอนแรกนะครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็น สี่ กด enter หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ R ในรูปแบบของตัวมุมพับตามค่าที่เราปรับได้เลย นะครับ วิดีโอตัวนี้เกี่ยวกับงาน Sheet Metal ที่ขึ้นจาก Polyline นะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะ แนะนำในส่วนของการใช้งานคำสั่ง Sheet Metal ที่ขึ้นจาก Loft กันบ้างนะครับ